สวัสดีค่ะพบกับน้องบวยนะคะกับช่อง Ford Bouy นะคะก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะและสำหรับข้างๆบวยนะคะจะเป็น Ford Next Gen Ranger ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Open Cab นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะแล้วก็คันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะในเรื่องของของแต่งของคันนี้นะคะว่าม้านะคะอันนี้ก็จะเป็นสีดำสลับกับสีตัวรถนะคะแล้วก็ถัดมากันที่ด้านหน้านะคะก็จะเป็น กระจังหน้าแบบ Raptor นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวอักษรเป็นสี ดำแดงนะคะ ส่วนของช่องลมตรงนี้นะคะสามารถผ่านได้ง่ายนะคะทำให้ตัวเครื่องยนต์นะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมีห่วงลากจูงมาให้อยู่ที่ด้านล่างนะคะจะเป็นฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งเดียวนะคะ ถัดมากับไฟกันบ้างนะคะไฟเป็นแบบ C-Cam นะคะเป็นแบบ Daytime Running Light นะคะอ่าส่วนของโคมไฟด้านในนะคะจะเป็นโคมลูกแก้วนะคะแต่เดิมๆของรถนะคะจะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะอ่าส่วนไฟตัดหมอกเราจะไม่มีให้นะคะสำหรับตัวนี้นะตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแล้วก็สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะคะระดับความสูงนะคะสามารถลุยน้ำได้ถึงแปดร้อยมิลลิเมตรนะคะหรือว่าแปดสิบเซนนั่นเองและเดี๋ยวพามาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานที่เป็นแบบสีดำด้านนะคะ อันนี้จะเป็นมาตรฐานของตัวรถที่ให้มากับรถเลยจากโรงงานนะคะ ส่วนของตัวนี้นะคะเดิมของยางกับแม็กนะคะแม็กจะอยู่ที่ขอบสิบหกนะคะแล้วก็ส่วนยางเดิมนะคะจะอยู่ที่ สองห้าหกห้า อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะแล้วก็คันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแม็ก นะคะขอบสิบหกแต่ว่าเพิ่มในส่วนของยางนะคะยางจะเป็นแบบออฟโรดนะคะเป็นของ Maxxis นะอันนี้ ก็จะเปลี่ยนสเปคนะคะตัวนี้จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะก็จะเป็นยางลุยๆนะคะยางออฟโรด ส่วนด้านหน้าจะไม่มีบังโคลนมาให้นะคะตัวนี้นะคะแก้มก็จะมีมาให้นะคะบ่งบอกถึงตัวเทอร์โบเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะคะอ่า อ่าด้านข้างมาดูหน้าตาเริ่มกันที่ข้างบนตรงนี้นะคะก็จะเป็นราวหลังคาที่ติดเพิ่มเติมลงไปนะคะ อ่าก็ถือว่าแต่งเสริมหล่อขึ้นมานิดนึงนะคะในส่วนของด้ามจับจะเป็นแบบสีดำด้านแบบนี้นะคะให้มากับตัวรถนะคะ อ่ะ หน้าตาของคันนี้ที่ติดเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะยังมีแบบสติกเกอร์ที่ติดเข้าไปนะคะอันนี้ก็เลือกมาเป็นลายคำว่า Ranger นะคะสามารถเข้ากับตัวรถได้ดีเลยหรือลูกค้าจะออกแบบเองหรือสามารถเปลี่ยนนะคะเพื่อให้ทางเรานะคะออกแบบแล้วก็ให้ลูกค้าดูก่อนที่จะแต่งจริงนะคะอ่ะ บันไดข้างมีมาให้นะคะสามารถกันลื่นได้ด้วยนะคะอ่า ปลอดภัยนะคะเวลาขึ้นลงเพราะว่าเป็นตัวยกสูงก็เลยต้องมีตัวที่เป็นบันไดข้างให้ อ่า เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ส่วนของสติกเกอร์นะคะ จะมีมาถึงตรงด้านตรงนี้เลย ส่วนของ roll bar นะคะ อันนี้ก็จะออกแบบมาสำหรับตัว Next Gen เลยนะคะ ตัวรถนะคะใหญ่ กว้างกว่าเดิมนะคะ อ่า ก็จะติดตั้งโดยการที่เราจะเจาะไปกับตัว ขอบกระบะเลยนะคะะมาดูกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังไฟจะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวเดิม อ่า คันนี้ก็จะนี่เลยค่ะ ที่จับแบบเดิมๆของรถนะคะ เป็นแบบ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ไฟเบรกนะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านหลัง สามารถเห็นได้ชัดเจน โลโก้แล้วก็ปั๊มคำว่า Ranger นะคะ ไว้ที่ด้านหลังนะคะ เหมือนกัน อ่าค่อนข้างสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวเท่มากๆเลยนะคะ ที่เพิ่มมาอีกก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะอ่ากันชนท้ายก็จะเป็นของ Outlander นะคะ Outlander ก็จะออกแบบมาสำหรับตัวของ Next Gen นะคะอ่า มีห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านท้ายให้ตรงป้ายทะเบียนนะคะ สำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จะไม่มีตัว liner มากับรถนะคะ ต้องติดตั้งเพิ่มเติมว่างสามารถวางพาเลทได้พอดีนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานในเรื่องของการขนของ สามารถวางพาเลทเข้าไปได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีไม้บรรทัดให้นะคะสำหรับ ใช้งาน นะคะนิดหน่อย ก็จะเพิ่มรายละเอียดเข้ามานะคะให้ ได้ใช้งานกัน อันนี้ฝาท้ายจะไม่เป็นแบบผ่อนแรงนะคะ จะเป็นสลิงธรรมดา อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับด้านในเดี๋ยวบอยพาไปชมด้านในกันนะคะ มาดูกันที่ฝั่งคนขับ ระบบ Ford Pass นะคะ มีมาให้ ทุกตัวนะคะ ด้านในก็จะกว้างมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวดูหน้าปัดกันนิดนึงนะคะ หน้าปัดนะคะจะอยู่ที่ขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นแบบดิจิตอลกราฟิก หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถใช้งานนะคะ แล้วก็เอ่อเลือก การใช้งานได้ที่บนหน้าจอนะคะบลูทูธนะคะ Wireless Android Auto Apple CarPlay หัวเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ สามารถจับได้ถนัดมือ พร้อมกับตรงกลางนะคะ มี ที่ชาร์จ Type C ให้นะคะอ่าแล้วก็ตัวที่เป็น ยู เอส บี แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะอ่านั่งได้สบายนุ่มนะคะ ในส่วนของภายในฝั่งด้านหลังตรงนี้นะคะ ตรงแคป ตรง ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมี ที่ใส่ของ แล้วก็มีลำโพงด้านในนะคะ สี่ จุดนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยสำหรับตัวนี้นะคะจะไม่มีที่วางแก้วน้ำนะคะ จะไม่มีเหมือนพวกตัวเอ่อ Wildtrak อะไรพวกนี้นะคะ จะไม่มีมาให้ ด้ามจับแบบใหม่เหมือนกันนะคะ แบบเปิดตรงนี้สามารถปรับ กระจกได้นะคะ ที่ฝั่งคนขับนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เปิดปิดใช้ง่ายนะคะ ค่ะสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab คันนี้นะคะ เป็นตัวยกสูงราคานะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะคะ ถือว่าจับต้องได้ง่ายนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยังไงนะคะ ลูกค้าที่สนใจตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ description box ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ฝากช่อง Ford Bouy กด subscribe นะคะ ติดตามให้บวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บวยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ